สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Journal K อีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็วันนี้เนี่ยเป็นครั้งแรกที่เราออกมาทำคอนเทนต์นอกสถานที่เนาะปกติแบบนั่งทำอยู่แต่ในบ้านนะคะ ทุกคนก็จะเห็นแต่ฉากเดิมๆ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราพาทุกคนมาเปลี่ยน mood นะคะ แล้วก็สำหรับคอนเทนต์ของเราในวันนี้นะคะ เราก็ตั้งใจที่จะมาให้ข้อมูลน้องๆนะคะ เกี่ยวกับการเลือกคณะเข้ามหาวิทยาลัยนั่นแหละนะคะ ช่วงที่แบบเราอยู่มปลายอย่างเงี้ย เราเรียนสายศิลป์ภาษามาใช่ไหมศิลป์ฝรั่งเศส เราก็จะมีความแบบสับสนมีความลังเลนะคะ ว่าเราอยากที่จะต่อสายภาษาหรือเปล่า หรือว่าเราอยากที่จะไปทางแบบเข้านิเทศ ไปทางทำสื่อทำอะไรแบบนี้ดีนะคะ มันก็จะมีความลังเลอยู่เยอะมากๆ ระหว่างสองคณะนี้นะคะ วันนี้เนี่ยเราก็เลยได้เชิญแขกรับเชิญสุดสวยมาคนหนึ่งนะคะ เป็นสาวนิเทศจุฬาเราก็จะมาพูดเกี่ยวกับว่าทำไมเราถึงตัดสินใจเลือกนิเทศทำไมเราถึงตัดสินใจเลือกอักษรนะคะ แล้วก็เข้าไปเนี่ยเรารู้สึกว่าเราแบบเลือกถูกไหม รู้สึกว่าเราพอใจกับสิ่งที่เราเลือกไหมนะคะ แล้วก็เราก็จะมาแนะนำนะคะว่าน้องๆเนี่ยควรดูที่ปัจจัยองค์ประกอบอะไรบ้างสำหรับการเลือกระหว่างสองคณะนี้เนาะ แต่เนื่องจากว่าวันนี้เนี่ยเป็นครั้งแรกที่เราออกมาถ่ายคอนเทนต์นอกสถานที่นะคะ เราก็จะต้องมีตัวช่วยนิดนึงเนาะในการอัดเสียงในการถ่ายวิดีโออะไรอย่างนี้นะคะ วันนี้นะคะเราก็ได้ลองใช้หูฟังรุ่น Sudio ที ทู นะคะ ตัวนี้คือปังมากเนี่ยเสียงที่ทุกคนได้ยินกันอยู่ตอนนี้ก็คือมาจากหูฟังตัวนี้นะคะ ทั้งๆที่เราอะนั่งอยู่ใกล้ๆกับน้ำตก เอ้ย น้ำพุนะคะทุกคนเดี๋ยวนะแบบ Open Air เลยนะคะ กลางแจ้ง แต่ว่าหูฟังตัวนี้เนี่ยเขาจะมีระบบ เอ เอ็น ซี นะคะ หรือว่า Active Noise Cancelling เป็นการตัดเสียงรบกวนนะคะ จากภายนอก แล้วก็มีระบบ Beam Forming Microphone นะคะ ซึ่งไมโครโฟนตัวนี้เนี่ยจะช่วยทำให้เสียงเราอะมีความแบบใสขึ้นแล้วก็ชัดขึ้นนะคะ รู้สึกว่าการออกมาทำคอนเทนต์นอกสถานที่ใช้ตัวนี้แล้วเหมาะมากๆเลยนะคะนี่ ใส่อยู่ตรงนี้ค่ะทุกคนสำหรับใครที่สนใจนะคะมาลองใช้นะคะ ก็สามารถที่จะสั่งซื้อในลิงก์ข้างล่างได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะแปะเอาไว้ให้ใน description เนาะแล้วเราก็มีโค้ดส่วนลดมาแจกทุกคนอีกตามเคยนะคะ เดี๋ยวเราจะแปะไว้ให้ข้างๆกันเลย โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะไปเจอแขกรับเชิญของเรากันค่ะโอเค วันนี้แขกรับเชิญของเรามาแล้วหนึ่งสองสาม
ชื่อนีนค่ะเอ่อตอนนี้อยู่กูอยู่คณะอะไรนะ
อดีไม่ได้ เอาใหม่ห้าสี่สามสองสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่อ
ชื่อนีนค่ะ อยู่คณะนิเทศศาสตร์ปีหนึ่งสาขาวิชาวัฒนิเทศค่ะ
อ่าสาวนิจู ตอนนี้ก็ทำ YouTube อยู่ด้วย ทุกคนไปติดตามได้ชื่อช่อง
ใช่ค่ะ neennarrate ขึ้นมาค่ะตรงนี้ ซึ่งก็ไม่มีอะไรมีอยู่สองคลิปนะคะ แต่ว่าก็ไปดูกันได้เออเดี๋ยวก็
เอ้ยก็เดี๋ยวก็ทำออกมาเรื่อยๆ ใครสนใจคณะนิเทศจุฬาอะไรอย่างเงี้ย ก็แบบไปกดติดตามกันไว้ได้เนาะ มาเข้าเรื่องดีกว่า เราจะมาพูดเกี่ยวกับ เอาเป็นว่าเราจะมาแนะนำน้องๆเกี่ยวกับการเลือกคณะ
อือหือ
การตัดสินใจเลือกคณะเนาะสำหรับน้องที่เรียนสายศิลป์ภาษาแบบเนี้ยว่าน้องๆอ่ะ
อยากมีแนวทางการเลือกยังไง
อยาก เออเออ
ให้มันเหมาะกับสำหรับตัวเองอะไรอย่างงี้เนาะ
จริงๆแล้วเราสองคนอ่ะ มาจากโรงเรียนเดียวกันก็คือสาธิตเกษตรอยู่ตรงนี้
ใช่แล้ว
เออมานั่งถ่ายข้างๆโรงเรียนเลยเป็นคนรักโรงเรียน
ที่แห่งนี้ ใช่แล้ว
แล้วเราก็เรียนสายศิลป์ฝรั่งเศสมาด้วยกันเนาะแล้วมันก็ถึงจุดแตกหักหรือเปล่า
อุ้ย
พูดเลย
แรงนะเหมือนแบบเลิกคบกัน
ไม่ถึงจุดที่แบบเราจะต้องเลือกทางของตัวเองว่าเราจะไปทางไหนเนาะซึ่ง
อืม อืมอืม
โอเค วันนี้เราจะมาพูดกันเรื่องนี้ก็จะมาถามนินว่าทำไมถึงเลือกเข้านิเทศ
อ่ะก็คือในมุมของเราอะคือเราอะเลือกเรียน speech ใช่ไหมซึ่ง speech เนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแบบนิเทศอยู่แล้ว เพราะว่าเราก็จะมีความสนใจในเรื่องของการเป็นพิธีกรเรื่องของการพูดการใช้เสียงของตัวเองอะไรอย่างงี้
เป็น เอ็มซี มาโดยตลอด
ใช่ ฉันก็เป็นแบบ เอ็ม ซี โรงเรียนอะไรเอ่ยซึ่งนี่ก็นี่ก็จะรู้ก็เลยเลือกที่จะเรียนนิเทศมากกว่า
สวยอยู่บนโรงเรียน
แต่ว่าจริงๆตอนแรกที่เลือกเรียนไอ้ฝรั่งเศสอะใช่เพราะว่าก็รู้สึกว่าแบบไอ้การพูด
ศิลป์ฝรั่งเศสอ่ะ
speech อะไรพวกนี้มันก็อาจจะต้องมีเรื่องแบบภาษาเข้ามาช่วยด้วยเหมือนกัน แล้วก็ตอนแรกก็มีลังเลเหมือนกันว่าแบบจะเรียนอักษรดีไหม
เออก็เคยแบบมีความแบบอยากเข้าอักษรอยู่เนาะ
อืมอืม
เพราะว่าเป็นคณะท็อปฮิตของเด็กสายศิลป์ภาษาอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
มันก็จะมีความแบบสับสน มีความลังเลอยู่ตลอดเออ
ถูกอืมแต่ว่าสุดท้ายเราก็แบบปักได้ว่าแบบเออเราน่าจะเหมาะกับนิเทศมากกว่า ก็เลยเลือกเรียนนิเทศอ่ะแล้วทำไมพี่ขวัญเลือกเรียนอักษรคะ
อืม โอเค ก็สำหรับเราอะเรารู้สึกว่าเราเป็นคนชอบภาษาละหนึ่ง แล้วเราก็รู้สึกว่าเราเป็นคนชอบการเขียน
อือหือ
เราก็เคยลังเลเหมือนกันนะว่าแบบเอ้ยเราอยากเข้านิเทศหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ย ลังเลกันไปลังเลกันมาเออลังเลตลอดเวลา
เออลังเลกันไปมา อืม
แต่ว่าสุดท้ายแล้วที่เราตัดสินใจเข้าอักษรอะก็เพราะว่าเราอะ รู้สึกว่าเราจะได้เรียนภาษาในขั้นที่มัน advance ไปอีก แล้วเรารู้สึกว่าภาษามันเหมือนเป็นวิชาชีพเหมือนกันนะเพราะว่าเราสามารถที่จะเอาภาษาไปต่อยอดในการทำงานอื่นๆได้อีกเยอะแยะ
อืม
แล้วแบบมันอยู่ติดตัวเรา เราสามารถที่จะเอาไปสอนคนอื่นต่อได้อะไรแบบเนี้ย นั่นแหละ คือเราตัดสินใจด้วยปัจจัยนี้โดยเฉพาะเลยก็คือเรื่องของภาษา แต่ว่าพอเข้าไปแล้วเนี่ยมันก็มีอะไรที่มันมากกว่านั้นอีก เดี๋ยวเราก็จะมาพูดให้น้องๆฟัง
อืม
เออ นั่นแหละ เราก็จะมาพูดให้น้องๆฟัง อ่ะสำหรับคำถามต่อมาก็คือตอนสอบเข้าใช้คะแนนอะไรบ้าง เราสอบเข้ารอบสามเนาะ ก็คือเราใช้คะแนนไทยสังคมอังกฤษ อย่างละ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์วิชาสามัญเนาะ
อือหือ
แล้วก็ใช้คะแนนแพทเจ็ดหรือว่าแพทภาษาเนี่ย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะรวมกันเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละ
ก็จะเน้นที่สามัญเนอะส่วนใหญ่อืม
ใช่เน้นที่สามัญ ซึ่ง <laughs> ยาก
อืมยากยาก
ยากมากคือแบบ เออ นั่นแหละ แล้วส่วนของนีนสอบเข้าใช้คะแนนอะไรหรือว่าสอบเข้ารอบไหนเออ
อ่า อ่าคือของเราอ่ะเราเข้ารอบ port เนอะเพราะฉะนั้นรอบรอบแรกเพราะฉะนั้นเราอาจจะแบบไม่สามารถแนะนำไอ้คะแนนรอบสามได้เพราะเราไม่ได้ใช้แต่ว่าไอ้รอบ port เนี่ยแน่ๆมันก็จะมี port แล้วก็คะแนนที่เราใช้ก็จะเป็นเกรดเฉลี่ยเกรดเฉลี่ยรวมห้าภาคสามจุดห้าแล้วก็
สามจุดห้าอัพ
ใช่สามจุดห้าขึ้นไป
อืมแต่นี่เขาแบบสามจุดเก้า อยู่แล้ว
ไม่ถึงค่ะ <laughs> จะมีนี่ด้วยคะแนนทดสอบภาษาอังกฤษซึ่งก็จะให้เลือกเอ่อ TOEFL ไอ เอล ซิลเทป แล้วก็เราเลือกสอบ ซิลเทป ที่ต้องได้คะแนนสี่สิบห้าขึ้นไปอืม
อ่าจิ๊บจิ๊บ สี่สิบห้า
ใช
นี่เขาแบ่ บ เก้าสิบ
ก็ไม่ถึงอีกอยู่ดี
<laughs> เอ้ย แต่ว่ามันเก่ง
เออ
เข้าคนละรอบ แต่คือติดด้วยกันติดรู้สึกภูมิใจนะคะ แล้วแบบจากเกษตรไปสู่จุฬา
เป็นชาวสีชมพู
อ่ะ สำหรับคำถามต่อไป
อืม
รู้สึกว่าตัดสินใจถูกหรือผิดที่เลือกเข้าคณะนี้อ่ะสำหรับเลือกเข้านิเทศรู้สึกว่าตัดสินใจถูกหรือว่าผิด
เท่าที่เรียนมาตอนนี้แบบหนึ่งเทอมอะรู้สึกแบบเลือกถูกมาก
อืม
คือถึงแม้ว่านิเทศอะมันจะยังไม่ได้เรียนเข้าเอกอย่างที่แบบว่า คืออย่างเรามีเอกแล้วเป็นเอก speech ซึ่งจริงๆปกติอะนิเทศเขาก็จะต้องเลือกเอกตอนปีสองอะไรเงี้ย แต่ว่าเรามีเอกก่อนเพราะเราเข้ารอบ port อะไรอย่างงี้ใช่ไหม แต่ว่าตอนนี้คือมันเป็นยังเป็นแบบเทอมหนึ่งปีหนึ่งอยู่
อ่าอ่าใช่
มันก็เลยแบบยังไม่ได้เรียนอะไรอย่างงี้ ซึ่ง ก็ตอนแรกก็คิดว่าแบบเออแล้วถ้าเราเรียนวิชาที่เราไม่ได้สนใจแบบขนาดนั้นไม่ใช่เป็นวิชาเอกที่แบบเราอาจจะอยากเรียนมากเท่าไหร่จะแบบ enjoy ไหมแต่ว่า
มันก็จะมีบางวิชาเนาะที่แบบ
พอ ใช่คือมันก็จะมีบางบางวิชาที่ยมบ้างอะไรบ้าง
ไม่ enjoy อะ
เช่นแบบเช่นแบบ econ อะไรเงี้ยแต่ว่าเราเรียนไปเรื่อยๆเราเราก็รู้สึกแบบเออเราก็สนุกดีอะไรเงี้ยรู้สึกว่าแบบคือสังคมมันค่อนข้างน่ารักกับเรา
คนบ่นกันเยอะ
แล้วก็อาจารย์ก็น่ารัก supportive มาก มีความแบบว่าเป็นเป็นเนื้อหาที่เรารู้สึกว่าเออถึงเราไม่ชอบแต่เราเราก็เรียนมันได้แบบเออก็ดีนะเอาอย่างน้อยมันน่าจะได้ใช้ประโยชน์ในอนาคตอะไรอย่างเงี้ยแล้วสำหรับพี่ขวัญเป็นไงคะ
ฟังมาก ก็รู้สึกว่าตัดสินใจถูกเหมือนกัน เพราะว่าเราเลือกเข้าไปเพราะว่าเราอยากเรียนภาษาใช่ไหมเราก็รู้สึกว่าเราได้เรียนภาษาจริงๆที่มันแบบ intense ไปอีก
อืม อืมอืมอืม
เพราะว่าอักษรมันจะมีภาษาอังกฤษตัวหนึ่งที่แบบเรียนไม่เหมือนคณะอื่นๆอะ
อืม อืมอังกฤษเข้มข้น
ซึ่งมันเป็นเออเป็นอังกฤษเข้มข้นที่แบบ
อืม
ซึมเข้าไปในกระแสเลือดเหมือนตรงนี้เรารู้อยู่แล้วแต่ว่าเขาขยายความลงไปอีกว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนี้มีเหตุผลอะไรนั่นแหละซึ่งเรารู้สึกว่ามันได้เอาไปใช้แน่ๆอยู่แล้วในการแบบใช้ภาษาให้มันแบบดีขึ้นสามารถเรียบเรียงภาษาได้ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะได้ส่วนของตรงนั้นสำหรับเรื่องวิชาอื่นๆก็จะมีวิชาที่เราไม่ได้คาดคิดเหมือนกันนะอย่างเช่นพวกวิชา
อ่า
เลสคอม อย่างเงี้ยคือมันจะเป็นการค้นคว้าวิจัยเพื่อการทำรายงานกันอะไรเงี้ยก็จะเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ตัวนั้นก็จะแบบไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ไม่ค่อย enjoy เพราะว่ามันเป็นวิชาบังคับซึ่งแบบเออเราไม่สามารถเลือกได้เนาะก็เลย
อ่า อ่าฮะ
ต้องเรียนไปแต่ถามว่าโดยรวมแล้วอะรู้สึกว่าโอเคสนุกอ่ะต่อมาเรียนมาหนึ่งเทอมแล้วเป็นยังไงบ้างรีวิวหน่อย
อ่ะเริ่มเลย
ให้เราเริ่มเหรอโอเคก็สำหรับอักษรอะรู้สึกว่านั่นแหละโดยรวมคือสนุกมากๆแล้วก็เพื่อนคือแบบสามัคคีกันมากถึงแม้ว่าเราจะยังไม่เคยเจอตัวเป็นๆกันอะแต่ว่าด้วยความที่มันต้องเรียนด้วยกันเรียน
อืม
sec เดียวกันแล้วก็แบบต้องช่วยกันทำงานรู้สึกว่าเพื่อนๆอะดีมากๆแต่ว่าเออมันความที่มันเป็นออนไลน์ก็เลยรู้สึกว่าเรายังไม่ได้อินขนาดนั้นเข้าใจว่าเออคือมันยังไม่ได้อินกับการเป็นเด็กมหาลัยมันรู้สึกเหมือนเป็นเด็กมเจ็ดอะไรอย่างเงี้ยมันยังรู้สึกแบบ
ยม อืม <chuckles> เข้าใจเข้าใจ
เออเออเออแล้วก็ที่ชอบเกี่ยวกับอักษรอีกเรื่องนึงเนี่ยก็คือสิ่งที่เราแบบไม่ได้ expect ก็คือเราได้เรียนเกี่ยวกับเรื่องของอารยธรรมเราก็ได้เรียนในวิชาอารยธรรมตะวันออกซึ่งตรงนี้เรารู้สึกว่าสนุกมากๆเหมือนเราได้ฟังแบบอาจารย์เล่านิทานสามชั่วโมง <laughs> คือสำหรับบางคนอาจจะรู้สึกว่ามันน่าเบื่อนะแต่ว่าเราอะชอบเพราะว่ามันเหมือนเราได้ฟังนิทานแล้วเราก็ได้แบบเอาเรื่องราวพวกนั้นอะเหมือนเอามาเชื่อมโยงกับปัจจุบันได้อะเช่นอารยธรรมจีนบางอย่างอย่างเงี้ยมันก็สามารถที่จะแบบเห็นได้อยู่ในปัจจุบันแล้วเราก็จะได้รู้ที่มาที่ไปของมันเป็นเกร็ดที่แบบเป็นความรู้รอบตัวไปอีกเนาะแล้วก็สำหรับเทอมสองก็จะเป็นวิชาแบบอารยธรรมตะวันตกดูทรงแล้วก็น่าจะสนุกเหมือนกันนะเพราะว่าเออ
อืม <chuckles> ซึ่งก็จะต้องรอลุ้นกันไปในเทอมหน้า
เออต้องรอลุ้นใช่ใช่แต่รู้สึกว่าสำหรับเทอมหนึ่งเนี่ยพอใจมากๆยกเว้นเรียนออนไลน์แค่นั้นแหละเออจบเลยของนีนอ่ะรีวิว
คือเรามองว่าแบบถึงแม้ว่ามันจะเป็นเรียนออนไลน์ที่มันก็จะมีแววแบบยมค่อนข้างสูงอะเนาะแต่ว่าเออด้วยความที่สังคมเรามันค่อนข้างน่ารักอาจารย์ก็เข้าใจอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเป็นบรรยากาศการเรียนที่ค่อนข้างสนุกคือ
เออ
get feel ความเด็กนิเทศเนาะมันก็จะมีความแบบเออใช้ใช้
อืมอืมมันเลยเออเฮฮาปาร์ตี้อ่ะเออชอบ
gadget เยอะแล้วก็จะมีความแบบเฮฮาปาร์ตี้แล้วก็แบบอย่างเพื่อนบางคนเรียนอยู่ในห้องก็แบบใช้ auto-tune ตอบอาจารย์อะไรเงี้ยซึ่งมันมันก็เป็นบรรยากาศแห่งความแบบสนุกสนานในห้องอะไรเงี้ยเออแล้วก็เป็นแบบ
เออตามเทรนก็มา
ใช่แล้วก็เป็นบรรยากาศแห่งความแบบเออรู้สึกว่ามันเหมือนมันไม่ได้แข่งกันเท่าไหร่เป็นบรรยากาศประมาณว่าแบบเออ support กันเชียร์กันน่ารักอะไรเงี้ย
อืมอืมใช่เราแบบแข่งขันมามากพอแล้วตอนเข้ามหาลัย่เข้ามาเราอยาก enjoy
ใช คือแบบเอ อคือมันจะมีบางวิชาที่ ปกติปีที่รุ่นพี่ปีที่แล้วที่ถึงแม้ว่ามันจะมีโควิดเหมือนกันอะแต่ว่ามันแบบอาจารย์เขาพยายามจะแบบให้ไปเรียนที่ที่มอให้ได้ เพราะว่ามันเป็นวิชาที่ควรจะเรียน onsite จริงๆเลยเนี่ยแต่ว่าพอมันเป็นปีของเราโควิดมันดันหนักกว่าของเขาซึ่งแบบ
จริง
ซึ่งแบบว่ามันมันไม่สามารถแบบ
ก็เลยแบบ ออนไลน์ตลอด
อนุญาตให้ไป onsite ได้จริงๆอะไรเงี้ยก็เลยจะต้องเรียนออนไลน์
อืม
ซึ่งมันก็คือรู้สึกว่าถ้าไป onsite มันจะสนุกกว่านี้มากๆ แต่ว่าตอนนี้ที่เรียนออนไลน์ก็รู้สึกว่ามันก็ค่อนข้างสนุกประมาณนึงแล้วอะไรเงี้ย
ใช่ อืมแต่มันจะมีความเหนื่อยไง
เออ นั่นแหละ ก็ประมาณนี้แหละ โดยรวมก็ค่อนข้าง enjoy เลย แต่ว่าแบบก็ภาวนาให้แบบว่าเทอมหน้าก็เป็น onsite เถอะ
อืม
ประมือ
คือโดยรวมคือรู้สึกว่าตัดสินใจถูก แล้วก็ enjoy กับการเรียนคณะนี้แค่นั้นเนาะโอเคสำหรับคำถามต่อไป คณะนิเทศคณะอักษรเนี่ยมีอะไรดีๆที่อยากแนะนำน้องๆบ้าง
ให้เราเริ่มเหรอ
ได้ได้
<laughs> สำหรับคณะนิเทศเนาะ
มีนีนไง
เออ อันนี้ถูก มีเราเองจ้า
อยากแนะนำน้องๆมากผมเข้าปั๊ม
คือนิเทศอ่ะ ถ้าถ้าให้พูดในมุมของตอนนี้ที่เป็นเด็ก speech เนาะ ก็คือสาขาวิชาประธานนิเทศหรือว่า speech เนี่ย มันจะมีแค่ที่เดียวเลยที่สอนก็คือที่นี่
แล้วก็เปิดเปิดปีไม่เปิด
ที่นิเทศจุฬา ใช่แล้วก็เพิ่งจะเปิดพอร์ตปีแรกเมื่อปีที่แล้ว
ปีแรก เออเปิดพอร์ต
แล้วก็ปีนี้ก็คือเป็นปีที่สองที่เปิดอยู่ ซึ่งตอนนี้ไม่รู้ว่าถ้าลงคลิปนี้จะจะหมดแบบ period กันรับสมัครไปหรือยัง แต่ว่าก็เออก็สามารถแบบสมัครได้
เออไม่เป็นไร
ซึ่งรู้สึกว่ามันเป็นศาสตร์ที่ค่อนข้างแบบขาดแคลนบุคลากรที่จะมาแบบ
อืมอืม
มาสานต่อองค์ความรู้ตรงนี้อะไรเงี้ยเราก็มองว่ามันเป็นสิ่งที่น่าสนใจ แล้วก็แบบว่าอยากให้คนแบบไปศึกษาหาความรู้เผื่อแบบมาเรียนแล้วก็มาสานต่ออะไรแบบนี้
อ่า
แต่ว่าถ้าพูดในองค์รวมทั้งหมดของความเป็นนิเทศจุฬาก็คือเรามองว่าแบบคือเหมือนนิเทศมันอยู่ในทุกแบบแทบจะทุกองค์ประกอบเลยอะแบบว่า
อืมอืม
คือนิเทศมันเป็นเรื่องแบบการตัดต่อการสื่อสารการประชาสัมพันธ์คือคือมันมีหลายอย่างมากจริงๆ
ก็คือมีครบถ้าสนใจสายงานด้านนี้
แล้วอยากให้คนลองมาศึกมาแบบมาศึกษาดูมันไม่ใช่แค่แบบว่าคนเรียนบอกว่าแล้วแบบเอ้ยนิเทศมันเป็นแบบ soft skill ใครจะมาเรียนก็ได้ป้าเรียนแล้วก็แบบว่าตกงานอะไรเงี้ยซึ่งแบบเรามองว่าแบบมันไม่ใช่อะไรแบบเนี้ยเออก็อยากให้มาแบบลองเรียนดูแล้วจะค้นพบว่านิเทศจุฬามีดีกว่าที่คิดค่ะ
อ่าอ่าเข้าใจ อืม อ่าสวยงามสวยงาม
เออ อะไรอักษรขายหน่อยค่ะขายสู้เลยอืม
อ่ะ เอาไงดีวะคือสำหรับอักษรนะ ถ้าสมมติว่าใครที่แบบรู้สึกว่าตัวเองชอบจริงๆอ่ะคือแนะนำอักษรมากๆ เพราะว่าอย่างที่เราพูดไปแล้วเรารู้สึกว่าเราได้เรียนภาษาที่มันเข้มข้นจริงๆแล้วก็มันเป็นเหมือนแบบเป็นวิชาชีพเนาะก็คือพูดง่ายๆคือเรียนอักษรไปอ่ะไม่อดตายแน่นอน
อืม
คือไม่ต้องคิดว่าแบบเฮ้ยเราจะจบไปทำงานอะไรคือมันทำได้เยอะมากๆเดี๋ยวเราจะไปพูดในส่วนที่แบบจบอักษรไปทำงานอะไรอะไรอย่างเงี้ยเนาะโอเคแล้วก็มาถึงเรื่องนี้เลยเรื่องเด็ด
อือหือ
ก็คือพี่นีนเรียนภาษามาตั้งสามปีแล้วแบบเปลี่ยนแนวไปอ่ะรู้สึกเสียดายหรือเปล่า
อืม คือเราเชื่อว่าอาจจะมีหลาย ๆ คนที่มองว่าแบบโอ๊ยเรียนฝรั่งเศสมาแบบเรียนหรือเรียนภาษามาสามปีแล้วแบบอยู่
เอออุตส่าห์เรียนมา
ๆ เปลี่ยนสายแล้วแบบ useless มากอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าในมุมเราอะคือเราอะไม่เสียดายเลย คือเรารู้สึกว่าเราได้เรียนรู้อะไรสักอย่างดีกว่า ไม่ได้เรียนรู้อะไรเลยอะไรวันเนี้ย
เอออย่างน้อยมันก็ติดตัวเราไปเนาะเออ
ใช่อย่างน้อยมันก็เป็นอะไรที่ติดตัวเราไปถึงแม้ว่า
ถึงแม้ว่าอาจจะมีลืมๆไปบ้าง
ถึงแม้ว่าอาจจะแบบตอนนี้อาจจะพูดไม่ค่อยได้แล้วก็ตามอะไรเงี้ยแล้วก็ด้วยความที่ในมุมของเด็ก
อืม
speech ของเราอะก็คือเรามองว่าส่วนใหญ่เด็ก speech อะมักจะมาพร้อมกับ skill ภาษาอะไรเงี้ยคือสมมุติว่าภาษาอังกฤษอะไรเงี้ยอาจจะเป็นแบบ basic พื้นฐานแต่ว่าถ้าสมมติว่ามีภาษาที่สามด้วยมันจะยิ่งเป็น skill ที่แบบเออมันจะช่วยเพิ่มโอกาสให้เราในอนาคตเนาะถ้าถ้ามีใช่เอาไปต่อยอดได้ถ้ามีติดตัวไว้ก็จะยิ่งดีอะไรแบบนี้ก็เลยไม่เสียดายเลย
ต่อยอดได้ โอเค ปังนะเรียนอันนี้ไปแล้วไปต่อทางที่ตัวเองชอบก็ได้ใช้อีกมงลง
มงลงเลยค่ะ
กูต้องไปตัดต่ออีกโอเคสำหรับคำถามต่อไปก็คือจบนิเทศจบอักษรมาเนี่ยไปทำงานอะไรได้บ้างของเรานะจบอักษรคือก่อนหน้าที่เราจะเลือกเข้าอักษรเนี่ยเราแบบ อยู่กับคำถามพวกนี้มาตลอดว่าจบอักษรไปทำงานอะไรอ่ะมีงานทำหรออะไรเงี้ยคือแบบคำถามอะไรเยอะมากๆโดยเฉพาะจากแบบญาติญาติบางทีพ่อพ่อแม่ก็ถามว่าแบบอืมแล้วจะไปทำงานอะไรดีล่ะแต่ว่าเขาก็ support เรานะเขาก็แล้วแต่เราว่าเออเราอยากเลือกเราก็เลือกแล้วสาเหตุที่เราเลือกเนี่ยก็เพราะว่าหนึ่งเลยมันเป็นสิ่งที่เราชอบเราจบไปอ่ะเราก็ต้องไปสามารถแบบต่อยอดจากมันได้อยู่แล้วถูกปะเราก็ไปศึกษาข้อมูลมาว่าจบอักษรเนี่ยทำงานอะไรได้บ้างมีที่สนใจอยู่ก็คือทำงานกระทรวงต่างประเทศเออแล้วก็ทำงานตามสถานทูตอะไรแบบนี้แล้วก็มีทำงานแบบเป็นล่ามเป็นนักเขียนไม่ว่าจะเป็นแบบเขียนหนังสือเขียนนิตยสารเขียนบล็อกอะไรแบบนี้คือได้หมดเลยเพราะว่าเราได้
อืม
skill การเขียนมาเยอะมากๆข้อสอบอักษรอะคือเป็นข้อสอบเขียนหมดเลยเออบางวิชาก็จะแบบเขียนแบบ
อืม
สามสี่ หน้าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสนุกนะรู้สึกว่าชอบแล้วก็พวกงานสื่อมวลชนก็ได้เหมือนกันนะแต่ว่ามันก็จะอยู่ในวงที่แบบจำกัดนิดนึงอย่างเช่นนักข่าวอะไรแบบนี้ก็ได้นักข่าวช่องเจ็ดอะมีอยู่คนนึงเป็นวิทยากรมามาสอนเราเกี่ยวกับการพูดอย่างเงี้ยก็มีเหมือนกันรู้สึกว่ามันเจ๋งอะสายงานมันกว้างมากๆเราก็เลยเลือกคณะนี้โดยที่แบบไม่ลังเล
อืม อืม
ลังเลอยู่ในช่วงแรกๆแต่ว่าหลังๆมาก็คือแบบมุ่งมั่นแล้วเออประมาณนั้นแล้วนิเทศล่ะจบมาทำงานอะไรได้บ้าง
<chuckles> อ่า อ่าก็ที่เมื่อกี้เหมือนที่พี่ขวัญพูดนะเป็นแบบนักข่าวก็ได้มาแบบมาติวเรื่องการพูดอะไรอย่างงี้ก็ได้นิเทศมันก็จะมีแบบแวดวงอย่างนี้เหมือนกันอาจจะไปเป็นแบบเบื้องหลังก็ได้ช่างภาพเอยบรรณาธิการใช่เออบรรณาธิการนักเขียนก็ได้เหมือนกันซึ่งมันก็จะแบบอาจจะทับๆกับอักษรนิดนึงอะไรเงี้ยเพราะแบบมันก็จะเป็นแบบแนวๆแบบสายๆเดียวกันอะไรอย่างงี้
อ่า อืม ได้ทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังได้หมดเลย อืมอืม ใช่คนถึงลังเลไงว่าเออ
ใช่คนหนึ่งลังเลซึ่งก็ไม่แปลกใจแล้วก็อาจจะเป็นพวกแบบผู้กำกับอะไรอย่างงี้ก็ได้เหมือนกัน
ใช่ใช่
art di เออเขาเรียกว่าอะไร executive producer อะไรเงี้ยได้หมดเลยหรือว่าจะเป็นแบบนักวิจัย เอช อาร์ พี อาร์ อะไรอย่างงี้ก็ได้เหมือนกันกว้างมากจริงๆใช่ซึ่งมันก็จะมีแบบอย่างที่บอกว่ามันก็จะมีแบบมาทับลายกับของอักษรบ้างเล็กน้อยแต่ว่ามันขึ้นอยู่กับว่าเราถนัดอะไรมากกว่าก็พยายามแบบ
อืมแล้วเรามองเห็นอนาคตตัวเองยังไง
ใช่เออมองตัวเองไปในแบบ way ไหนอะไรเงี้ยแล้วเราก็แบบพุ่งไปที่ตรงนั้นดีกว่าว่าแบบว่าเป้าหมายของเรามันเหมาะสำหรับการเรียนคณะไหนมากกว่ากันอะไรประมาณนี้
พูดดีพูดดี สุดยอดสุดยอดคิดถูกที่ชวนแขกรับเชิญคนนี้มานะคะ
ขอบคุณค่ะให้เงินดิฉันด้วยค่ะ
<laughs> มันขอค่าตัวอ่ะแล้วก็มีอีกอันนึงที่เราแบบเป็นปัจจัยที่ทำให้เราลังเลเหมือนกันเพราะว่าเราอ่ะเป็นสายกิจกรรมเราแบบเราชอบทำกิจกรรมอะไรอย่างนี้เราก็เลยคิดว่าแบบเอ๊ะแล้วเราต้องเลือกนิเทศไหมเพื่อที่เราจะได้เข้าไปทำกิจกรรมนี่คิดว่าไง
อ่า อ่าฮะ อุ้ยชีคนนี้นี่นางก็จะแบบร้องเพลงตลอดที่โรงเรียนไปประกวด
เป็นเด็กกิจกรรม
นู่นนี่คือกิจกรรมแบบสุดคือเราก็เป็นเด็กกิจกรรมเหมือนกันแต่ว่าคนนี้จริงๆเขาทำเขาทำเยอะกว่าเราอีกนะเขาแบบว่าทำกิจกรรมนู่นนี่เป็น
เออก็เลย
head งานเป็นนู่นเป็นนี่อะไรอย่างเงี้ยซึ่งในมุมเราที่จริงๆขวัญก็ทำกิจกรรมเยอะกว่าเราแต่ขวัญก็ไปเลือกอักษรแล้วเราก็ทำกิจกรรมน้อยกว่าขวัญแต่เรามาเลือกนิเทศอะไรเงี้ย
เออ
ก็ไม่อยากให้ทุกคนมองมันเป็นเรื่องแบบปัจจัยหลักว่าแบบเฮ้ยอยากทำกิจกรรมจังเลย จะต้องเลือกนิเทศเท่านั้นหรือเปล่าอะไรเงี้ยไม่ใช่เพราะว่าอยากให้มันมองแค่เป็นเรื่องของเรื่องเกี่ยวกับสายการเรียนจริง
จริง
ๆ ว่าแบบเราอยากจะเรียนอะไรอะไรแบบเนี้ยพวกเรื่องไอ้แบบกิจกรรมเอยไอ้ activity ใดๆมันมีอยู่แล้วในทุกๆคณะอะไรเงี้ยเออใช่ก็ไม่อยากจะให้แบบไปมองตรงนั้นมันเป็นแบบเป็น
มันมีอยู่แล้วนะเราว่าอืม ใช่
worry อะไรแบบหนักมากขนาดนั้นอยู่ที่ว่าเราสนใจจะเรียนอะไรมากที่สุดดีกว่าอืม
จริง ใช่ เห็นด้วย เห็นด้วย อ่ะ ก็คือสุดท้ายแล้วอ่ะ อยากที่จะให้การตัดสินใจเลือกคณะเนี่ย มันแบบโฟกัสอยู่ที่ว่าเรามองเห็นภาพตัวเองในอนาคตยังไง ว่าเราแบบทำงานอะไร
อือหือ
เราเป็นใครในอนาคตของเราอะไรแบบเนี้ย เราไม่อยากให้ไปโฟกัสที่รายละเอียดปลีกย่อย อยากให้โฟกัสที่
เนื้อหา
เออ
อะไรที่มันจะ matter เราที่สุดอะ
อืม
อืม
อืม อย่าตัดสินใจจากเสียงของคนรอบข้าง หรือว่า interest ที่เป็นระยะสั้นนะ
ใช่
อะไรที่มันจะมา distract เราชั่วคราว
อืมใช่ใช่
แล้วทำให้เราแบบตัดสินใจแบบ โดยที่เราไม่ได้คิดดีๆก่อน เออ ก็เป็นที่มาของคลิปนี้ด้วยเนาะอยากที่จะให้น้องๆ
อืม ใช่
อ่า ได้ฟังแล้วก็ได้เอาไปประกอบการตัดสินใจ
อืมยึดที่เราดีกว่าอะไรก็ตามที่จะทำให้เราแบบมีความสุขอะโดยที่แบบเราเราเราอยากให้โฟกัสกับสิ่งที่เรามองว่าตัวเองจะสามารถทำมันได้และเราเชื่อว่าเราจะ
จริง
enjoy ไปกับมันพร้อมที่จะเรียนรู้ไปกับมันแล้วแบบว่าพอสุดท้ายแล้วเราจะรู้สึกว่าเราไม่ regret กับ decision ที่เราเลือกณตอนนี้อะไรประมาณเนี้ย
โอ
อืม
เค สำหรับวันนี้ก็หมดแล้วแหละเนาะที่อยากมาบอกน้องๆ
อืมอืม
ก็เดี๋ยววันนี้เราจะให้แขกรับเชิญของเราปิดรายการ
อ่าได้นะคะก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด
อ่ะ <laughs> มา
subscribe ให้ช่อง Journal K ตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าสนใจการแบบยื่นพอร์ตนิเทศจุฬาอะไรอย่างงี้ ซึ่งเราก็ทำมาแค่ สอง คลิป ก็สามารถไปติดตามได้นะคะที่ช่อง neennarrate
เข้าไปดูได้ คือเขาพูดรู้เรื่องเขาเป็นคนพูดรู้เรื่อง เขาอยู่วัฒนิเทศเขาใช้คำพูดเป็น
อืมปกติหน้ากล้องเขาไม่ชมกันอย่างนี้นะ หลังกล้องจะเป็นอีกแบบนึง
มันไม่ใช่การสร้างภาพหรอกบ้า
อืมก็นั่นแหละค่ะ
เออ
ก็อย่าลืมติดตามแล้วถ้าสมมติว่ามีอะไรแบบสงสัยอยากสอบถามเพิ่มเติมหรือแบบว่าดูคลิปนี้ก็ยังแบบอาจจะยังแบบหาคำตอบตัวเองไม่ได้ขนาดนั้นสักทีอะไรเงี้ยก็สามารถถามได้ทั้งคู่
ดี เอ็ม อ่า ได้ดีเอ็ม มาที่ช่อง เอ่อ by Journal K ก็ได้ เดี๋ยวจะขึ้นเอาไว้ให้ตรงนี้เนาะ
เออ ใช่แล้วก็เดี๋ยวจะขึ้นแอค
neennarrate เอ๊ะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นชื่อแอคไว้ให้แล้วกันตรงนี้นะคะเดี๋ยวให้พี่ขวัญไปช่วยแปะให้
มี ไอจีอ่าโอเคโอเคได้ โอเค สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วเนาะ บ๊ายบาย
บ๊ายบา
ขอบคุณนะคะ
ย